โฟร์ ยู ทู ลดแรงที่สุดในรอบปีที่ EVEANDBOY Grand sale บอกเลยว่ารอบนี้เขาขนมาลดแบบจุกๆ ลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วยังมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยว่ามีอะไรน่าช็อปบ้าง เริ่มที่งานผิวกันก่อนเลย ซี ซี ครีมช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอบอกเลยว่าปกปิดจึ้งมาก มาในราคา หนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับใครที่ชอบเนื้อบางเบาแนะนำกันแดด tone up ปรับผิวขาวกระจ่างใส มาในราคา หนึ่งแถมหนึ่งเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท โฟมล้างหน้าสูตรอ่อนโยนต่อผิวทำความสะอาดล้ำลึกมาในราคา หนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อไปเป็นลิปสติกรุ่นฮิตลิปสติกปากวิงเนื้อ matte และเนื้อ shine รุ่นนี้คือเม็ดสีแน่นมากทาไปแล้วคือกลบสีปากมิดเลยมาในราคา หนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่ารุ่นนี้ก็ห้ามพลาด lip tint stain เนื้อน้ำเนื้อเขาติดทนสุดๆ ราคา หนึ่งแถมหนึ่ง เก้าสิบเก้า บาทสำหรับโปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง ในราคาเดียวกันสามารถค้าสีค้ารุ่นได้หมดเลยนะ ชวนเพื่อนๆมาหารกันด่วนเลยบอกเลยว่าคุ้มมาก cleansing เช็ดเครื่องสำอางก็มีนะพร้อมบำรุงผิวในตัวด้วย ราคาน่ารักมากขวดละ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น ไปต่อกันที่งานแก้มกันบ้าง blush on เนื้อ shimmer look ให้แก้มฉ่ำเงาวิงวิงดูสุขภาพดีราคาตลับละ
Up ราคา
เก้าสิบแปด บาท หรือใครจะชอบแบบเนื้อ matte ก็มีนะ ให้ลุคที่ดูสุภาพเรียบร้อยราคาตลับละ เก้าสิบแปด บาท หรือจะเป็น blush on เนื้อโมจิเขาก็ขนมาลดนะ เนื้อเขาก็คือนุ่มละมุนมากไม่เป็นฝุ่นผงเลยมาในราคา เก้าสิบแปด บาทเท่ากัน มาในส่วนของงานคิ้วกันบ้างมาสคาร่าเปลี่ยนสีคิ้วเนื้อครีมผสมไฟเบอร์ปรับสีคิ้วให้ละมุนมากขึ้น
ช่วย
ราคาแท่งละ เก้าสิบแปด บาท หรือจะเป็นดินสอเขียนคิ้วพร้อมแปรงเก็บทรงคิ้วในตัว บอกเลยว่าเนื้อเขานุ่มลื่นแล้วก็สีชัดสุดๆ ราคา เก้าสิบแปด บาท ต่อไปเป็นงานตากันบ้างอายไลเนอร์ปากกาสุดกันน้ำติดทนนานตลอดทั้งวันเขามีทั้งสีดำแล้วก็สีวิงวิงไว้เขียนหัวตาด้วย
อืม
ราคาแท่งละ เก้าสิบแปด บาท มาสคาร่าเขาก็ลดนะช่วยยกขนตาให้งอนเด้งสวยเรียงเส้นตลอดทั้งวัน หัวแปรงเรียวเล็กปัดง่ายมากราคาแท่งละ เก้าสิบแปด บาท สาวก โฟร์ ยู ทู ต้องรีบแล้ว โปรโมชั่นเขาจัดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ EVEANDBOY ทุกสาขาเลยนะ พุ่งตัวมาช็อปกันด่วนๆ